คุณยายเผลอทำยาฆ่าหนูหกลงไปในถังข้าวสาร เพราะรู้สึกเสียดายไม่อยากทิ้งข้าว คุณยายคิดว่าล้างให้สะอาดก็น่าจะพอกินได้ เลยเอาข้าวสารที่ล้างแล้วไปหุงทำอาหารให้ทั้งครอบครัวกิน แต่หลังมื้อค่ำสมาชิกทั้ง5คนก็เริ่มล้มลงทีละคน โชคดีที่หลังจากได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ลูกชาย ลูกสะใภ้และหลานรอดชีวิตมาได้ คุณยายก็ฟื้นขึ้นมาเช่นกัน แต่คุณตาสามีของเธอที่กินมากที่สุดได้เสียชีวิตลง พอออกจากโรงพยาบาล คุณยายเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปมาก แต่ก็ยังเสียดายไม่ยอมทิ้งข้าวที่เหลือ เลยเทใส่เล้าไก่ เพราะคิดว่าถ้าคนกินไม่ได้ อย่างน้อยไก่ก็น่าจะกินได้ และเป็นไปตามคาด ไก่ทั้งหมดกินเข้าไปแล้วล้มตายทันที บังเอิญมากวันรุ่งขึ้นเป็นงานศพของสามี คุณยายต้องเตรียมอาหารเลี้ยงแขก เลยคิดต่อว่าไหนๆไก่ก็ตายแล้ว เนื้อก็คงไม่เป็นอะไรหรอกเลยเอาไก่ที่ตายทั้งหมดมาปรุงอาหาร เลี้ยงแขกที่มาร่วมงานศพ ตอนเที่ยงชาวบ้านหลายสิบคนมาถึง และนั่งกินไก่กันอย่างอร็ดอร่อย และไม่นานคนแล้วคนเล่าก็ล้มลงเหมือนกับครอบครัวของเธอ ตอนนั้นเองไม่มีใครแยกออกได้แล้วว่า ใครมางานศพและใครกำลังจะกลายเป็นศพ รถพยาบาลต้องจอดเรียงรายไปทั่วหมู่บ้าน เกือบทั้งหมู่บ้านถูกกวาดล้าง เพียงเพราะคุณยายไม่ยอมทิ้งข้าวที่มีพิษ